นี่เรามีพรานป่ามาด้วยครับรอบนี้
ผมลุกขึ้นมาเลยครับ
นี่ครับท่านมหาเตรียมอุปกรณ์มาครบ
เก่งมากครับ
นี่ มารอบนี้สว่างเลยเห็นไหมครับมีไฟฉายมาด้วยนี่ เอาพรานก็มาป่าไม้ก็มา ครูก็มาอาจารย์ก็มาครบเลย <laughs> อู้กบ โอ้เขาเรียกกบภูเขาอู้เยอะเลย
ก็ข้างหลังนี่
โอ้มี
เขาเรียกว่าอีปุ่มหรือเปล่าหญ้ากาบบ้านผมเรียกนะ ขออนุญาตจับ หน่อยอู้จับได้
แล้วนี่ดูนี่
โอ้นั่นคืออะไร โอ้มีตัวเฝ้าด้วยนู่น บ้านผมเรียกหญ้ากาบนะครับเนี่ยเป็นถ้าลูกมันลูกออสมันจะตัวใหญ่มากเป็นอีปุ่ม นี่ครับดูไหทองคำ
แม่น้ำหาสาย
รอยจุดทูบเลยนะ
ปู พญานาค
ทางนู้นก็ลึกเข้าไปเรื่อยนะครับ
มันสิลึกยาวเขามา
โอ้โห มีไฟส่องออกมาด้วยตรงนู้น
ไม่มันต้องหมอบไปคานไป
หมอบไปได้มันคานไม่ได้เลย
ตลอดเลยนี่
มันต้องคานไปแล้วกลัวเสื้อผ้าเปื้อนผม
มาหาไป ก่อนไป
ตรงนี้มันน่า กบเยอะเลย
เข้าไปแล้วนะครับ
น่าทาน
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเด้อ
มาข้างในแล้วก็มา
นี่ดูอันนี้ผมซูม ดูโอ้โห
ทะลุไป
นี่ นี่นะครับ
ไปเรื่อย
โอ้แค่คานก็
ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะ
8 กิโล
โอ้โห
ระวังหมดลมก่อนเด้อ8 กิโลนะครับความยาวของถ้ำ
ระวังนะครับระวังครับ
น้ำเข้ามาเลยโอ้มาหาเข้าไปลึกมาก
คานไม่เลื้อยออก
ถ้าเห็นหมดแสงแล้วให้กลับมาเลยนะอย่าไปลึกกว่านั้นนะ
นะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พักสงฆ์ เมืองศิลาน้ำทิพย์อยู่ตำบลนาขามอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม อยู่ใจกลางดงแม่เพจเลยนะครับ ผมมาถึงก่อน ก็มีทีมงานตามมาทีหลังนะครับอาจารย์วิษณุพงศ์แล้วก็คุณแม่หนูดี ตามมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศที่พักสงฆ์ เมืองศิลาน้ำทิพย์ เหมือนวัดร้างเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสำรวจถ้ำศิลาน้ำทิพย์ครับ ทีมงานมาถึงแล้วนะครับ ทีมงานมาแล้วครับนี่
อ่า
ไป เราจะไป
เอาผ้าเข้าห้องน้ำกันลูก
ชมความงามของถ้ำผาน้ำทิพย์กัน นี่นะครับท่านผู้ชม พอเราเข้ามาด้านในก็เหมือนวัดร้าง
ล้าง
ครับเป็นที่พักสงฆ์เมืองศิลาน้ำทิพย์นะครับ
พระสงฆ์ศิลาน้ำทิพย์
ครับ
เป็นวัดเก่า นานแล้ว
นานแล้วครับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ ตำบลนาขามเนี่ยผมก็ได้ยินชื่อนี้มา นานแล้วผมมาอยู่ปี 2544
เอาคุณหลอดไปไหนล่ะ
ผู้หลอดลงไปข้างล่างครับ
ข้างล่างมีอะไร
อันนี้ เลาะชม อันนี้พระประธาน นี่ครับ เคาะเพื่ออะไร บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับว่า มาแล้ว
สิ่งที่ทางเด้อมาถึงแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ให้
ทางนี้พระประธานครับนี่
เป็นสิ่งที่ดีๆ เราไปเช็คก่อน
มีธูปแต่ไม่มีไฟแช็ก พระประธานนะครับ
สิ่งสำคัญของเราก็คือพระประธาน ที่ มี พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจะ ท่านจะไว้ทำบุญนะ
เอ้ย
ดูท่านผู้ชม
ยายเอ้ยมาได้เลยไม่บอกเด้อ ตะกี้เพิ่นกระโด่งดังเนาะ
นี่ครับ
มีไฟแช็กบ่
มันเป็น วัดร้างเลยนะครับ
เมืองลับแลเพิ่น ตะกี้เพิ่นโด่งดังมันนี่เพิ่นก็เลยเพิ่น
หลังจากที่อาจารย์วิษณุพงศ์ก็ได้กราบพระประธานแล้วนะครับ เราก็เดินมาข้างล่าง ดูเหมือนเป็นวัดร้างนะครับท่านผู้ชม
ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อย
มีพระอยู่รูปเดียวนะครับ
ๆ สั้นๆ
นี่จะเข้ามาตรงประตู อันนี้เป็นประตูลึกลับ ดูก็ขลังมากท่านผู้ชม เห็นประตูทางเข้านี่ก็ขนลุกแล้วครับ อาจารย์วิษณุพงศ์เปิดทางแล้ว
ประตูรอด
ประตูร5นะครับ
ถอดรองเท้าสมัยตะกี้ให้ถอดรองเท้าตรงนี้
อ๋อให้ถอดรองเท้าตรงนี้ใช่ไหมครับ
เข้ามา
คุณแม่เคยมาใช่ไหมตั้งแต่ตอนสภาพยังดีอยู่เนี่ย
เคยมา
ครับ อันนี้เป็นพญานาคอยู่ทางลงถ้ำนะครับ ด้านนี้พังหมดแล้วน่าจะโดนน้ำเซาะ ครับด้านฝั่งขวามือครับเหลือฝั่งซ้ายมือ นี่ครับบริเวณ สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์แห่งนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นลานหิน โอ้นี่พื้นนี่ทรายเลย เป็นทรายอย่างดีเลยครับ
เป็นใช่น้ำมันไหล
ครับ
น้ำไหลเฮ็ดบ่แล้วเลย
ทรายน้ำไหลเราเอาไปก่อสร้างได้เนาะแม่เนาะนี่
สร้างได้
เป็นทรายอย่างดีเลย อันนี้คือเศียรพญานาค
สร้างแล้วทำ
นะครับ อันนี้อาจารย์วิษณุพงศ์ก็ได้ยกขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ นะอันนี้คือทางลงถ้ำนะ ท่านผู้ชม ทางลงถ้ำ อันนี้เขตถ้ำแล้วนะอาจารย์เนี่ยนี่ถ้ำแล้วนะครับนี่
ทำแล้ว
แนวเนี้ยก็คือแนวถ้ำเลย
ประมาณ8 กิโล
ถ้ำเหรอครับ8 กิโลเหรอ
ถ้าเดินสุดได้
โอ้
ความลึก
ป๊าด นี่ไงป้ายครับ
ข้างล่างนี้
ป้ายตรงนี้ก็มีถ้ำศิลามหาขุนรามอันนี้เขียนไว้แบบนี้นะครับ ถ้ำศิลามหาขุนราม อันนี้เป็นหินเตา
หน้าเมืองไอเป็นฝันบ้านเขาเป็นศาลพระภูมิเพิ่น
เป็นเอียงกว่าครับ
พระภูมิเมือง
อันนี้เป็นพระภูมิเมืองคือพระภูมิที่ตรงนี้ใช่ไหมครับแม่ อันนี้เป็นไหโบราณ
เที่ยวขึ้นตรงนี้
อะไรนะครับ
เอาขึ้นที่ วันนี้
โอ้ไหนี่เอาขึ้นมาจากในถ้ำเหรอครับ โอ้ไหนี่เอาขึ้นมาจากในถ้ำคือคุณแม่เนี่ยเคยมาบวชชี
ที่นี่
มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับนี่
กับหลวงปู่จินดา
กับหลวงปู่จินดานะครับ
ท่านเป็น ปู่ศรีผู้ที่อยู่วัดนี่เป็นลูกศิษย์ปู่จินดา
อ๋อครับ
เป็นลูกศิษย์ปู่จินดาท่านเสียแล้วเข้ามาอยู่นี่
อ๋อ ครับ นี่คุณแม่เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
มาอยู่จน
กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ20 ปีแล้วไม่ได้มา
20 ปีที่แล้วนะครับ
ไม่ได้มาตรงนี้อีก
ครับ
ไม่ใช่
นี่นะครับเข้าเขตถ้ำแล้วนะครับ
มาเพิ่นให้ถอดเกือบตั้งแต่หนัง
โอ้ ครับมาตรงนี้ก็จะ มีพระพุทธรูปนะครับ
ขอ ขอน้ำทิพย์
นี่ครับ
ตรง
นี่ครับนี่พระพุทธรูปนะครับ
นี้สิเด้อ
อยู่หน้าถ้ำเลยนะครับอยู่ปากถ้ำ นี่ครับคือพระพุทธรูป จะมาชมบารมีปูนะ จะไปชมในถ้ำนะครับ นี่ครับ นี่เราก็จะเข้าในถ้ำ คุณแม่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วขอ
จ้ะ ขอลงชมอะไร
อนุญาตปู่แล้วครับ เราก็จะเข้าถ้ำนะครับ
เดิน
นี่คือปากถ้ำนะครับเป็นทางลง
ศิลาน้ำทิพย์
นี่ชื่อถ้ำนะครับ
ศิลาน้ำ
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์มหาคำหลวง
ทิพย์มหา คำหลวง
คำว่ามหาคำหลวงนี่คืออย่างแม่รู้บ่
ทองคำ มีทอง
เป็นทองคำโอ้มหาคำใช้แสดงว่า
เหลืองคำอยู่ที่นี่
เอามีคำใหญ่โอ้
เป็นทองคำอยู่ตรงนี้
เป็นทองคำใหญ่ทองคำหลวง
อันนี้คุณแม่
โอ้
อะไรคุณแม่หนูดีเนาะคุณแม่หนูดีครับ
คุณแม่หนูดี เคยเป็นแม่ชีมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
อนุญาตนะคุณ
จะลงไปดูถ้ำนะครับ พร้อมกับท่านอาจารย์
วิษณุพงศ์
วิษณุพงศ์นะครับวิษณุพงศ์
ครับ นี่ท่านมหา ไฟฉาย มันกว้างอยู่ท่านมหาผมเข้าไปยืนเอามืออย่างนี้ได้ผมเข้าไปแล้ว
ว่ามันแข็งจะมองนี่แหละ
ไปดูครับผมรอบแรกที่ผมเข้ามานั้น
ไป
มันเหม็น
ไม่มีไฟครับ
ผมเข้าไปยืนอยู่ตรงกลางถ้ำนะครับเอามือเอื้อมขึ้นติดเพดานเลย
แต่ตอนนี้มีไฟมาแล้วนะครับ
นี่เย็นวาบเลยท่านผู้ชม นี่นะ
ไฟมา
นำหน้าโดยอาจารย์วิษณุพงศ์แล้วก็คุณแม่หนูดี
การสำรวจถ้ำครั้ง
นี่ด้านหลังดู
ที่สอง
นี่เรามีพรานป่ามาด้วยครับรอบนี้
ของผมที่เข้ามานะครับ มีพานมาด้วยพี่น้อง
นี่ครับท่านมหาเตรียมอุปกรณ์มาครบ
มีอุปกรณ์โอ้อันนี้มีไฟแล้วครับพี่น้อง
ดูนะ นี่ มีไฟนี่นะ
โอ้โหสูงเลย
กว้างมหา
เนี่ยครับ
สาธุโอ้สาธุสาธุสาธุ
ดูถ้ำครับดูถ้ำ
เย็นครับเย็นลงมานี่เย็นแล้ว
เย็นมากครับตรงนี้
นี่ มารอบนี้สว่างเลยเห็นไหมครับมีไฟฉายมาด้วยนี่
กล้าลงมาแล้วครับ
นายพรานตามมา นี่ครับทีมงาน
ฝั่งนี้ก็
เนี่ยครับ
เอาพรานก็มาป่าไม้ก็มา ครูก็มาอาจารย์ก็มาครบเลย <laughs> อันนั้นป่าไม้นะครับเนี่ย
นี่ตอนนี้เรามาสำรวจนี่
อ๋อครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะ
คือ
เยอะเลยกบเยอะเลย
กบ
อะไรนะครับ
กบนะ
กบภูเขา
ไหนกบ
โอ้นั่นไง
โอ้นั่น
ไหน
นั่น
นั่นนั่นนั่น
ส่องให้ผมโอ้เดี๋ยว
มีกบ
นี่กบเอาสองให้สองให้
ดูที่เอาแป้งไปทาดิ
ไหนโอ้กบ
นี่ไง
โอ้โหกบ
โอ
นี่ก้บภูเขานะ
เขาเรียกกบภูเขาอู้เยอะเลย
นี่ก็ข้างหลังนี่
นี่
ไหน
อยู่ใกล้ๆ
เต็มเลยคนนะ
โอ้นี่
โอ้โหมี
เขาเรียกว่าอีปุ่มหรือเปล่าหญ้ากาบบ้านผมเรียกนะ โอ้
หายยินกัน
เยอะเลย ขออนุญาตจับ หน่อย
จับได้เหรอ
อู้จับได้ โอ้
ได้จะได้สัมผัสได้
สัมผัสได้เย็นจอย
เย็น
โอ้เย็นมากครับ
ข้างบนมีไอ้นะ
ผมเมื่อกี้ผมเหงื่อ
คล้ายๆจิ้งหรีดข้างบน
ไหน ไหน
พวกไอ้ที่เป็นนะตัวเล็กๆนะ
ไหนครับ โอ้ไหน
แต่อาศัย
จิ้งหรีด
โอ
นั่นไง้แต่อาศัยอยู่ในถ้ำเย็นๆแบบนี้เยอะ
ไหน โอ้ครับไหนผมดูก่อน
นี่ตรงกลางแสงไฟ
ไหน
ตรงกลางในศูนย์กลาง
โอ้นี่ท่านผู้ชม
โอ้
นี่เห็นไหมเดี๋ยว
มีจิ้งหรีดด้วยว่างั้นเมื่อกี้เห็นกบนะครับเห็นกบแล้วก็มี
ผมซูมให้อีกอ่ะ
แมลงมันชอบอยู่ก้อนหินเนาะ
นี่
อากาศถ่ายเทสะดวกสัตว์อยู่
นี่
แล้วก็มีหิน
ได้
โอ้นี่เยอะเลย
นี่มีอะไรตรงนี้
ท่านมหาเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
มีถังโบราณ
ตรงนี้
มีสิ่งมีชีวิตเยอะเลย
เดี๋ยวอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเด้อ
ไหโบราณ
นี่ไงเต็มเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดูเห็นไหม
นี่ไง เต็มเลย
เนี่ยครับ
อาจารย์ดูสิ
นี่เห็นไหม มีส่องไฟ
แค่ว่าเย็นอาจารย์เย็นเย็นมากอาจารย์
แล้วนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
นะครับ ไหน โอ้นั่นคืออะไร
ก็ดูนี่
โอ้เดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
อาจารย์ดูตาม
ท่านมหาส่องตรงข้างล่างให้ผมดูหน่อย
นี่คืออะไรเดี๋ยวมาดูใกล้ๆระวัง
ผมกลัวเหยียบไหนโอ้รากไม้
ที่ลงมาจากข้างบน
โอ้สวยมาก
เป็นไส้
นี่ดู
มันโผล่มาได้ไง้
โอ
เป็นไส้ย้อย
ออกมาจากด้านบนเป็นรากไม้นะครับ
นี่เห็นไหม
เป็นรากไทรท่านผู้ชม
นี่
นี่มีเฝ้าด้วยนี่ไง
ดูกบข้างบน
มีอะไรนะครับ
ไหนกบเหรอ
นี่ไง
นี่นี่
ตามไป
กบใช่ไหมน่ะ
โอ้มีตัวเฝ้าด้วยนู่น
โอ้มีเจ้าด้วยครับ
ครับผม
มีเฝ้าได้ส่องอีกเห็นตาแดงๆอยู่นะท่านมหาเดี๋ยวส่องไว้นะ
อืม
นี่โอ้โห
นี่ ผมจะลุ ส่องดูใกล้
บ้านผมเรียกหญ้ากาบนะครับเนี่ยเป็นถ้าลูกมันลูกออสมันจะตัวใหญ่มากเป็นอีปุ่ม
กบครับกบครับเป็นกบชนิดหนึ่ง
ใกล้ ดูใกล้ๆก็ได้
เออ
ไปทั้งนี้ได้เลย
ใช่ เดี๋ยวนะผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะขออนุญาตนะ
เขาไป
เออ
เขาไปทั้งยาว
ผมจะส่องไปตามไฟโอ้เยอะเลย
ให้ดูใกล้ๆอู้
นี่ดูนู่นนู่น
โอ้
เป็นหลืบเป็นหลืบเลย
ก๊อกดูนู่นก๊อกดูตาม
นู่นนู่นนู่น
นี่
ไฟ
โอ้โห
ขออนุญาตนะปู่เด้อ
1 2 3 4 ตัว
อันนี้คืออะไรพี่น้อง เหลืองๆนี่
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ลบหลู่นะครับ
เมื่อกี้แม่บอกว่าอะไร
ทองคำ
คำหลวง
ครับคำหลวงนี่คือคำหลวงครับ
อือหือ
สีเหลือง
มหา
ไหน
สีเหลือง
มีทองคำไห
ไหน
ไงเดี๋ยวอาบที่ไฮสีเหลือง
นี่ครับก๊อกดูนี่
โอ้ครับ
นี่
ก๊อกชมท่านหน่อย
นี่
ครับ
นี่ตามไฟเราเนี่ยก๊อกเนี่ย
ไหน ไหนโอ้ทางนี้
สาธุเด้อปู่เด้
โอ
อ
ลูกหลานสม้บัติ
นี่
นี่เจ้าของครับ
นี่ครับโอ้
อยู่ประจำ เอ๊ะ
คำหลวงนี่ก็คือทองคำใช่ไหม
น้ำอยู่ไหน
นี่
ครับ
ทองคำ
น้ำตามหยดนี่เลย
ดินแดน
นี่ครับดูไหทองคำ
แม่น้ำหาสาย
โอ
ลูกหลานมาคร้บก็คือจังว่าเป็นได้เฮ็ดได้สร้าง
นี่มีแต่ไห ในไหมีอะไรไหม
นะ
เขาไปทางนี้มันสิยาวประมาณ
อู้น่ะตัวเล็กมันก็มี
ตรงนี้มันสิเหมือนข้างๆเนี่ยแต่เขาไปทางในมันสิกว้างมันก็สิงามคันเขาไปได้แล้วนะ
เมื่อกี้
มีน้ำด้วยนะครับเนี่ย
จุดธูปแล้ว
นี่น้ำทิพย์
มีคนมาจุดธูปครับมีรอยจุดธูปอยู่เนี่ย
ปู เหรอเพิ่นมานั่งสมาธิ
อ๋อ
ปูสีบางหัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่งสมาธิ
ขออนุญาตนะปู่เด้อวันนี้ใส่
ลูกไม่ได้ลบหลู่นะ
รองเท้าเข้ามาเด้อปู่เด้อ
นั่นดูอีปุ่ม
ไป
ครับหญ้ากาบบ้านผมเรียกหญ้ากาบ
นี่ดูก๊อกดูนี่
เนี่ยครับ ครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ยกบกินน้ำจากไหนนี่เห็นไหม
โอ้นี่ใช่ไหม
น้ำจะย้อยลงมานี่
โอ้มันย้อยมาตามมา
ครับ
ครับนี่เห็นไหม
นี่แล้วเขาก็มากินน้ำที่นี่ใช่ไหม
ต้องขึ้น
มันหยดลง
นี่ครับ
อ๋อ เนี่ย
โอ้
คุณแล้วไปทั้งคุณเลย
เข้าไปอีกไหม
ตอนนี้มีไฟฉาย
มันบ่ไปนั่น
ทางนู้นก็ลึกเข้าไปเรื่อยนะครับ
มันสิลึกยาวประมาณ
โอ้โห มีไฟส่องออกมาด้วยตรงนู้น
เราเข้าไปต่อเลยไหม
ไหน
เขาตั้ง
นู่นนู่นนู่น
ไม่เหมือนจะงาม
โอ้นั่นกบ
มีไฟ
<laughs> ข้างหน้าอาจารย์อ่ะ
ตั้งไปเริ่มมองแม่
โอ้หลายตัวเลยด้วย
เอาถ่ายเอาถ่ายเอา
ไปนะคะ
อ่ะ
เขาเรียกกบภูเขา
ไปเลย
เนี่ย
กบถ้ำ
ไปได้สำนึก
ครับนะดู
แต่ว่า
เราจะพาเดินเข้าไปนู่น
ทำหน้ามันมี
โอ้โหทำยาวไปนู่นนะ
มันจะสวยมันจะสวยงามข้านไปลูกมัน
ท่านผู้ชม
นี่จะกบอย่างนี้
ไปเรื่อยๆ
โน่นกบเยอะมากเลย
เฝ้าคนเฝ้าบริวารเพื่อนเฝ้า
ทางนี้
กบเยอะมากครับพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุ
กบครับมองไปไหนก็มีกบ
อันกบภูเขานะครับเป็น บ้านผมเรียกทางจังหวัดเลยเรียก หญ้ากาบ
นี่ดู เพิ่นมารอต้อนรับเราไป
เอาเป็นคู่เลย
ออกลูกมาเป็นอีปุ่มนะครับ
ไม่ไปบ่
ข้ามไปทางนี้
บ่ไปแล้ว
แสงออกมานู่นแสงออกมาจากข้างบนตรงที่เราเดินมานะครับ
โอ้จากข้างบนจากข้างบนใช่ใช่
ไม่เข้าครับผมเอาแค่นี้พอ
ไม่เข้าแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ไม่เข้าเหรอ
ไปเลยไปเลย
ครับ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไปอาจารย์เดิน
อาจารย์จะเข้าเหรอ ผมจะรอ
ไปเลย
ไม่ละ
อยู่นี่
ไปจังได
ไปก็ไปถ่ายข้างใน
จะถอดรองเท้าไว้ที่นี่
ไม่มันต้องหมอบไปคานไป
มันหมอบไปได้มันคานไม่ได้เลย
ข่าวตลอดเลยนี่
มันต้องคานไปแล้ว
เลย
มาหาไป
กลัวเสื้อผ้าเปื้อนผมอ่ะ
ก่อนไปก่อนไป
ตรงนี้มันน่าจะสุดตรงนี้มั้งเนี่ย
ให้ท่านมหาไปดีกว่า นี่นายพรานแล้วเนี่ย
ว่าแต่ไปมันสิกว้างมันทั้งงาม
อันนี้
มันบ่งามนะ
อยู่ดงไม่เพจเลย
งามนะกว้างเป็นโขงสวยงามเป็นหินย่อยหินงามหินน้ำตก
มีกบเพื่อนมาต้อนรับเรา จังสัพพะตัง
น้ำอยู่ในกระเป๋าด้วย
มันเข้าไปให้ถึง ถ้าเจ้าเคย
ทีนี้มาดู
เข้าไปขออนุญาตเพื่อนเข้าไป
พานจะก้าวเข้าไปครับ
บ่ว่าสิไปฮอดว่ามันอยู่ไกลแป๊บนึงไปเรื่อยๆ
จะเห็นอะไรมั่งครับไปดูทางด้านโน้นกบ
ทาง
เข้าไปแล้วนะครับ
เยอะเลย พานเข้าไปข้างด้านในครับ
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเด้อ
ท่านมหาจากภูกุ้มข้าว
สิ่งดีๆ
ไม่ได้
ดู
งาม
มาลบหลู่นะครับปู่เอ้ยนะครับวันนี้
มันจะเป็นหินคันเข้าไปฮอดมันหิน
เข้าไปสำรวจด้านใน
มาดูมาสำรวจอยากให้คนเห็น
งาม
เพื่อน
นะครับ
แผ่นดิน
มา
นำทางเพื่อนนำทาง
ทองคำแม่น้ำห้าสาย
บูชา นู่น
เข้าได้ไหม
โอ้ลึกลึกนะ
อู้นู่นนู่น
ลึกหนึ่งต่อไปมันจะเป็นโขงสวยงามมาก
อาจารย์ส่องตรงตัวมหาไว้
โอ้โห
มันจะเป็นถ้ำสวยงามมากอยู่ข้างในนะ
นี่ดู
เดี๋ยวจะ
ประมาณ
อันนี้ผมซูม
เข้าไป
ดู
ทะลุ
เดี๋ยว
โอ้โห
ไป
นี่ครับ
ดู
นี่นะครับ
เย็นมากเย็นดี
ผมซูมนะครับ
ไปแม่ลูกไป
ยังไม่สุดใช่ไหมท่านมหา
เย็น
บ่แล้วมันก็ยาวไปแล้วแต่ทั้งหมดมันจะเป็นโขดหินงามเป็นหินง้อกหินย้อยละบัดมันจะเป็นงามสวย
โอ้ไป โอ น้ำมันจะไหลลงมาตามรูอย่างนี้เนาะ
เอาเลย
แม่น
เนาะแม่
น่าโอ
มองตรง
ครั้บ โอ้
ทองคำมันอยู่ตรงใน
โอ้ครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ได้คานเข้าไป
ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะ
8 กิโล
โอ้โห
ระวังหมดลมก่อนเด้อ8 กิโลนะครับความยาวของถ้ำมีผู้ไปสำรวจมาแล้วโอ้โห8
ระวังนะครับระวังระวังถ้ามันไม่นั่นก็ถอยนะครับ
กิโลนี่ไปโผล่ไหนเนาะนี่
ปูหมองเข้ามาเนาะหมอง
โผล่ที่ไหนคำแม่อุนู่นเหรอ
ผู้ทำ
โอ้โผล่ไปคำแม่อุนู่น
แต่ไปไกลเติบอยู่ยังสิฮอนหมองงามนะ
ครับ อันนี้แสดงว่าเป็นเรียกว่าตาน้ำป่องน้ำเลยเนี่ย
เป็น ตรงน้ำทางเขากัน
รูน้ำเข้ามาเลยโอ้มาหาเข้าไปลึกมาก
นู่นครับด้านใน
มันเข้าได้แต่ทางนี้เหรอคุณแม่ทางนู้นเข้าได้ไหม
เขาได้ทางไหนเขาได้
ทางนู้นเข้าได้ไหมทางนู้นอ่ะมีไหม
เข้าไม่ได้เขาได้
อ๋อทางนู้นไม่มี
โอ้โห
มีแต่รูทางนี้
ครับท่านมา
จ้ะ
มาจะที่โล่งบ่
หา
โล่งโล่งมาก
ท่านมหา
กว้างแล้วก็โล่งกว้างใหญ่
โอ้ได้ตอนนี้ได้คานได้เลื้อยออกครับ
ถ้าเห็นหมดแสงแล้วให้กลับมาเลยนะอย่าไปลึกกว่านั้นนะ
<laughs> นะ เออ
<laughs>
โอ้โหครับ อันนี้ไปประมาณกี่เมตรแล้วเนี่ย
กี่เม็ดแล้วประมาณท่านมหา
น่าจะ 20
น่าจะ 20
นายพราน
โอ้โหครับพี่น้อง
20 โอ้
เนี่ยเพิ่นมาต้อนรับ
ต้องอาศัยไฟ
ไหน
เพิ่นมาต้อนรับเรา
ส่องครับ
นี่
ตรงนั้น
หญ้ากาบ
เดี๋ยวนี้ก
อยู่ตามหลืบ
บหินครับกบหิน
เดี๋ยว
กบมีหงอนกบมีหงอนนะ
ซูมดูก่อน นี่ ดู นี่แหละกบหงอนนี่แหละ
ดีนะ เนี่ยกบหงอน
แถวบ้านผมเรียกหญ้ากาบครับ ลูกฮวกนี่ตัวใหญ่มากนะเท่าหัวแม่มือเลยนะลูกมันนะลูกฮวกนะ ใหญ่กว่าฮวกกบ
ไหนดูตัวไหนใกล้ๆเนี่ยดูใกล้ๆสักตัว
เอามาหลามดู ดูแสงตาหนุ่นเห็นไหมแสงตาแดงเต็มเลยนู่นน่ะ
ฮะ
นะ
โอ้โห
นี่นะครับท่านผู้ชมด้านหลัง นะ คุณพี่ป่าไม้เงียบเลย ไม่ส่งเสียงเลย
นี่กบสวยมาก
อืม
กำลัง
โอ้มันป้าไม่อยู่นี่
นิ่ง ชมธรรมชาติ
<laughs>
เออเกษียณละ
นี่
แต่ก่อนก็เป็นป่าไม้ก็เชียง
ผมก็เพิ่งกับว่าครั้งแรกที่กันเนี่ย
นะ
ครั้งแรกมันบอก
ครั้งแรก
ขนาดคนในพื้นที่เด้นี่ อาจารย์วิษณุพงศ์ลองหันไฟฉายมาฝั่งทางนี้ให้ผมดูหน่อย เนี่ยทางนี้ครับ
ผมอยากซูมดู
นี่ตรงนี้เป็นน้ำนี่เห็นไหม นี่น้ำลงมานี่
อ๋อชุ่มเลย
นี่ส่องไปทางนู้นนะครับ
มันชุ่มเลย
นั่นแหละทางนู้นอ่ะเผื่อเห็นแสงอะไร
ด้านนี้เป็นไงด้านนี้
นะ โอ้เห็นกบหลายตัวเลยนะน่ะ นู่น กบ หลายตัวเลย
นี่เห็นบนตาไหม เดินไป
ครับ
เดินไปทางนั้น
นี่มาส่องเอาตรงนี้ดีกว่าเนี่ยที่มันอยู่ข้างบนน่ะ มาส่องตรงนี้ ขอดูกบ
นี่เขาใช่หมดเลยเนี่ย
อ้าว
นี่นะครับ
นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำ
นี่เหรอ ครับ
นี่ครับ
ศิลาน้ำทิพย์ครับ
พี่น้อง นี่ครับ
นี่ก็ใช่นะครับนี่ใช่หมดเลยนี่ใช่หมดเลย
นี่
สวยงามมากภายในถ้ำเนี่ยดู
นี่ เหล็กไหลครับเหล็กไหล
อาจารย์เห็นอะไร
นี่นะครับดูตรงนี้นะครับนี่
โอ้
ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับดูดิ เห็นนะถ่ายคลิปไปเลย เห็นไหมเพื่อนไม้เห็นแล้วนี่ก็ใช่
อ๋อ
ใช่หมดเลยเนี่ย
เหล็กไหลครับพี่น้อง
เดี๋ยวมากับอาจารย์สามารถเดี๋ยวค่อยเรียกนี่ทั้งหมดเลยเนี่ย
เหล็กไหล
นี่ใช่หมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนได้เห็นแล้วตอนนี้
ดู นี่ดู
นี่ชิ้นนี้สวยมาก
อยู่ภายในถ้ำนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์ส่งชัดๆกันนะผมซูมนี่ครับ
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือ
นี่แสงเลย
กบภูเขานะครับเนี่ยอยู่ตรงหลืบเลย
ถ่ายภาพนิ่งเลยเห็นไหม นี่ครับเนี่ยเวลาเขาให้ก็จะย้อยลงมา
โอ้
นี่ครับนี่
ครับ
มหาออกมาหรือยัง
อ้าว
มหายังไม่ออกมาเลย
ลืมแล้ว ไปแล้ว
กำลัง
มหายังไม่ออกมานะครับ
เห็นป่ะเห็นแสงไฟป่ะ
ยังไม่เห็นแสงไฟเลย
โอ้
กระเป๋ายังวางอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
ห่วย
กำลัง
กับรองเท้า
<laughs> เอาไปยังไง
มหา
เห็นแสงไฟอยู่
เห็นอยู่ป่ะ
ไหน ไม่เห็นแสงไฟ
เมื่อกี้เห็นอยู่
มหาเงียบเลย นี่
โอ้
อาจารย์วิษณุพงศ์ส่องด้านบนนะครับท่านผู้ชม
นี่ดูนี่ นี่เพื่อนพร้อมที่จะให้เราทั้งหมดเลยเนี่ย
ไหน
แต่ตอนนี้เราดูแค่หินธรรมดาไม่ใช่นะครับ
โอ้
เห็นไหมเนี่ย
นี่ไว้นี่
จับได้เลย
นี่
เนี่ยขออนุญาตนะถ้าอยากได้ เอาปูปลดปล่อยปลดปล่อยปลดล็อกออกมาเลย
อืม
นี่